เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแย่ละกูตายแล้วไม่อยู่ทำไมแล้ว เฮ้ยโรงพยาบาล ช่วยคุณได้ เฮ้ยไปปิดไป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  รอดกูรอด ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เย้ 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 เฮ้ยลี อ่ายังไงอ่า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 จะไปบุกช่องมาเลยมามามารอเลย มาดิ มาดิ มาดิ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  วันนี้คนดู เฮ้ยกูอ่านเมนอยู่ฮะเหรอไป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  โอ้ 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 เฮ้ยกูตีทางตันแล้ว ไอ้บอไอ้บอมีครับเข้ามาข้างหลังใช่ไหม ลงโอ้โอ้โอ้ เล็บ มาดิเล็บเล็บเล็บ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เล็บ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 ปาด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 พี่ครับ มองข้างบนหน่อยครับพี่ เตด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 ถูทางตันเตดเตด พี่กรีดแล้วจริง พี่ครับมีมีวิธีให้ไม่ตายไหมฮะ โอ้โอ้มาอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้ยคลิปพี่ฟีดทุกครั้งเลยขอบคุณ หลบ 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 โอ้ยแม่มันแถวไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้มาเป็นแถวจริงเจ้า จริงเจ้าจริงเจ้า พี่พูดแล้วปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจหน่อย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ พี่ทำเสียงนิดหน่อย ได้เสียงเล็กไงเสียงเล็กเอ๊ะเสียงเล็กไง ยีดอยู่ทุกวัน โอ้ เธอเห็นผีไหม ไม่เห็นนะฮะผีผีโอ้ อย่าพึ่งโอ้โอ้มาสิครับ มาสิครับมาสิครับมาสิแม่ โอ้โอ้โอ้ช่วงเวลาพิเศษใหม่โคกซ่าหมาระเบิดโอ้หมาระเบิด ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยโอเค ต้นไม้ฮัลโหลต้นไม้ โอ้ ย้อนกลับไงหลอกหลอกหลอกขอโทษ แล้วขอโทษที่ทำให้เสียใจเอาจริงนะมันก็แค่ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วไปแล้วรีบรีบมาหน่อยได้ลูกรีบรีบรีบมาหน่อยได้ลูกรีบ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 มาดิรีบ